สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลพญาไทศรีราชากับคุณหมอนิวนายแพทย์ฤทธิชัยพุทธประสิทธิ์นะครับผมซึ่งเป็นวิสัญญีแพทย์ประจำโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาของเราในผู้หญิงที่เริ่มกระตุ้นไข่นะครับผมบางคนเนี่ยพอกระตุ้นไข่ไปสักพักหนึ่งอาจจะมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะช่วงที่เขาต้องเก็บไข่เนี่ยเขาจะมีผลข้างเคียงหรือหลังจากเก็บไข่ไปปุ๊บเนี่ย เขาสามารถกลับบ้านได้เลยไหมนะครับผมวันนี้เรามาฟังคำตอบจากคุณหมอวิสัญญีแพทย์ของเรานะครับผม
ครับก็สวัสดีครับก็คือในเคสที่จะมาเก็บไข่นะครับหรือว่ากระตุ้นไข่นั้นเราจะให้ยาระงับความรู้สึกนะครับก็คือจะใช้ยาที่มีฤทธิ์สั้นออกฤทธิ์ไวแล้วก็หมดฤทธิ์เร็วนะครับก็คือจะเลือกยาที่มีความปลอดภัยที่สูงนะครับคนไข้ก็คือที่มาทำการเก็บไข่เนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวได้ไวสามารถกลับบ้านได้โดยรวดเร็วครับประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็สามารถที่จะกลับบ้านได้แล้วครับส่วนในบางคนนั้นอาจจะมีอาการข้างเคียงเล็กน้อยบ้างที่พบเจอก็คืออาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนเราก็จะมีการให้ยาป้องกันแล้วก็ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับอ่าก็คือสามารถที่จะกลับบ้านได้ไวทุกคนครับอย่างปลอดภัย
อืมครับ
ครับผม
ดังนั้นก็คนไข้ไม่ต้องวิตกกังวลใช่ไหมครับคุณหมอนิวครับผมก็คือ
ใช่ครับก็คือหมอจะดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็ดูแลอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่ทำการเก็บไข่นะครับอ่า
จนกระทั่งเสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่ห้องพักฟื้นนะครับผม
ใช่ครับอืม
ครับผมจะเห็นได้ว่าเวลาเรามาดมยาสลบเพื่อทำการเก็บไข่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมคนไข้สามารถที่จะกลับบ้านได้เลยนะครับผลข้างเคียงก็คืออาจจะมีคลื่นไส้ได้บ้างเหมือนที่คุณหมอบอกไปซึ่งเราก็จะให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนครับผม